สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการจับตาอาชีพกับผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์ครับ วันนี้มีอาชีพที่น่าสนใจนะครับมาฝากเหมือนเช่นเคยสำหรับอาชีพนี้คนที่ชอบเดินทางชอบพบปะพูดคุย คงจะชื่นชอบเป็นพิเศษครับ ไม่ใช่อาชีพสจ๊วตหรือว่าอาชีพแอร์โฮสเตสแน่ๆแหละครับเพราะว่าอาชีพนั้นเนี่ยยังไม่ถึงคิวครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าถ้ามีเสียงเรียกร้องมาเยอะๆเนี่ยทางรายการอาจจะไปหาข้อมูลนะครับไปดูว่าเทวดาหนุ่มหรือว่านางฟ้าสาวเหล่านั้นเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรนะครับเพราะว่าอันที่เดินเสิร์ฟอาหารแล้วก็เดินยิ้มอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ใช่แน่ๆนะครับเพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ยทำงานกันหนักทีเดียว ทีนี้ถ้าไม่ใช่อาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าบนรถทัวร์แล้วเนี่ยลองทายดูสิครับว่าเป็นอาชีพอะไรที่สำคัญคนที่ทำอาชีพนี้เนี่ยนะครับต้องชอบเดินทางชอบคุยชอบเล่าแต่เป็นเล่าเรื่องนะครับไม่ใช่เล่ายาปลาปิ้งที่สำคัญคนที่มีความภาคภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองและอยากพูดคุยให้กับคนอื่นได้ทราบเนี่ยคงจะชื่นชอบอาชีพนี้เป็นพิเศษ คงจะพอนึกออกกันเราๆแล้วใช่ไหมครับว่าอาชีพนี้คืออาชีพอะไร
ที่ไหนก็ได้ค่ะไปกับเพื่อนไปแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปเที่ยวภาคใต้ค่ะ
เราคิดว่าการที่เราไปเที่ยวแล้วมีมัคคุเทศก์นำกับการที่เราไปเที่ยวเองชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ก็อยากให้มีคนนำไปมากกว่าค่ะ เราจะได้รู้ อะไรมากมากกว่าที่เราไปเอง เพราะเราไปเองเราจะไม่ค่อยรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ทายกันถูกทุกคนแน่นอนนะครับว่าอาชีพที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คืออาชีพมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นั่นเองนะครับสำหรับอาชีพนี้เนี่ยมีชื่อเป็นทางการภาษาอังกฤษว่าไกด์บางคนอาจจะเรียกว่า sightseeing guide หรือว่า travel guide นั่นเอง แต่ว่าก่อนจะไปถึงส่วนนั้นเนี่ยนะครับเรามีนิยามของคำว่ามัคคุเทศก์มาฝากกันนะครับเราจะได้ทราบครับว่าเขาทำอะไรกันบ้าง นิยามของไกด์หรือมัคคุเทศก์ก็คืออาชีพผู้ปฏิบัติงานในการนำนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางเดินทางท่องเที่ยวทัศนาจรตามที่ต่างๆตามแผนการทัศนาจรหรือตามโครงการนำเที่ยวของบริษัทจัดการนำเที่ยวหรือตามความต้องการของนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางในการให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวด้วยการอธิบายและบรรยายถึงสภาพและสถานที่เที่ยวที่สำคัญด้านภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรม ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยเราสามารถนำเงินตราต่างประเทศมาหมุนเวียนในประเทศเราได้นับแสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะครับเป็นการกระจายรายได้ไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นคนที่ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยน่าจะเป็นบุคคลที่มีความภาคภูมิใจในอาชีพของตนเองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว แต่ว่าคนที่ประกอบอาชีพนี้นะครับต้องมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าต้องเป็นความรู้ที่สามารถให้ข้อเท็จจริงกับนักท่องเที่ยวหรือลูกทัวร์ได้เป็นอย่างดีไม่ใช่อธิบายแบบยกเมฆหรือมั่วนิ่ม
ในส่วนของมัคคุเทศก์เนี่ยก็ต้องมีการขวนขวายหาความรู้นะครับ เริ่มจากพื้นฐานเล็กๆเนี่ยในเรื่องของการอ่านหนังสือพิมพ์ หรือว่าในเรื่องของสถานที่ที่เราจะไปนะครับ อย่างเช่นเราจะไปจังหวัดไหนนะครับ ในข้อมูลต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ละว่าข้อมูลในสถานที่ที่เราจะไปประวัติความเป็นมาหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ก็เริ่มจาก ถามกับ <coughs> คนในพื้นที่นะครับ หรือว่าปรึกษาจาก พี่ที่เขาเป็นมัคคุเทศก์ที่เป็น รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับสืบทอดในเรื่องของความรู้นะครับ เพื่อที่ว่าเอาไปถ่ายทอดประสบการณ์หรือว่าความรู้ต่างๆให้กับลูกทัวร์ตรงนี้เราต้องเตรียมตัวเยอะในการออกทัวร์นะครับ ก่อนที่เราจะออกทัวร์
สำหรับคนที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคือต้องมีใบอนุญาตประกอบอาชีพมัคคุเทศก์อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ประกอบอาชีพนี้โดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยเราเรียกกันว่าไกด์ผีหรือว่าไกด์เถื่อนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ขอแนะนำเพราะถ้าเกิดทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาตรวจพบเนี่ยอาจจะถูกจับหรือว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็ได้ ที่ต้องกำหนดกฎหมายไว้อย่างชัดเจนแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับเพราะว่าเราต้องรู้จักรักษาผลประโยชน์ของตนเองและผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเพื่อที่ว่านักท่องเที่ยวจะได้ไม่ทราบข้อมูลไปผิดๆเพราะคนที่เล่าก็รู้ไม่จริงครับ การจะเป็นมัคคุเทศก์ได้ต้องผ่านการทดสอบสำหรับผู้ที่จะเป็นมัคคุเทศก์ในท้องถิ่นต้องมีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นต้นไปหรือเทียบเท่าเข้ารับการอบรมเพิ่มเติมเพื่อรับวุฒิบัตรการพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นเวลา 320 ชั่วโมงหรือ 40 วัน ถ้าจะเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวภายในประเทศและมัคคุเทศก์นำเที่ยวชาวต่างประเทศต้องมีพื้นฐานการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้ารับการอบรมและสอบเพื่อให้ได้รับใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์จากสถาบันที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การรับรองหรือมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนสาขาวิชาธุรกิจการท่องเที่ยว มัคคุเทศก์ส่วนใหญ่มักจะเป็นพนักงานของบริษัทนำเที่ยวซึ่งมี2ประเภทคือ inbound หรือนำเที่ยวในประเทศและ outbound คือนำคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์ในบริษัทนำเที่ยวประเภทไหนความรู้ทางภาษาต่างประเทศเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นอาจจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาสเปนหรือภาษาฝรั่งเศสใครมีความสามารถหลายภาษาก็ได้เปรียบ
ปัจจุบันในส่วนของการสอบบัตรมัคคุเทศก์นะครับในส่วนของททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนจัดอบรมบัตรมัคคุเทศก์ขึ้นมานะครับ ความยากง่าย บัตรมัคคุเทศก์เนี่ยที่จะสอบเนี่ย คือสาเหตุของการได้บัตรมัคคุเทศก์เนี่ยมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่าเราเข้าเรียนในระบบกับสถาบันของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือว่าเป็นศิลปากรหรือว่าเป็นสถาบันราชภัฏต่างๆนะครับ เข้าอบรมเข้าเรียนทั้งหมด 4 ปีนะครับก็จะได้บัตรมัคคุเทศก์ตรงนี้มานะครับท่านที่มีความคิดที่จะสอบบัตรมัคคุเทศก์นะครับอย่างน้อยเราต้องเตรียมตัวนะครับในเรื่องของความรู้เรื่องของข้อมูลนะครับข้อมูลความรู้นะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภาษานะครับ ปัจจุบัน นักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติก็เยอะนะครับอย่างน้อยๆเลยนะครับเราควรจะมีภาษาที่สอบก็คือภาษาไทยนะครับหรือว่าเป็นภาษาต่างประเทศคนละ1ภาษาจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้นะครับฝรั่งเศสหรือว่าสเปนหรือว่าเกาหลีอะไรนะครับก็เลือกใช้ภาษาที่จะสอบ1ภาษาควบคู่กับภาษาไทยนะครับถ้าเราเตรียมตัวมาดีนะครับก็จะไม่ถือว่ายากนะครับแต่ถ้าเราเตรียมตัวมาในเรื่องของการที่จะมาสอบนะครับไม่ค่อยดีนะครับก็จะถือว่ายาก
ผมพูดขู่ไปอย่างนั้นเองล่ะครับ ถ้าคุณพูดภาษาไทยได้เพียงภาษาเดียวก็สามารถเป็นมัคคุเทศก์ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือว่าต้องเป็นมัคคุเทศก์ที่นำคนไทยเที่ยวเมืองไทยเท่านั้นเองนะครับ ที่สำคัญคือคุณต้องรู้จริงครับในเรื่องที่จะอธิบายออกไป
จากสถิติที่ เราเคยมีเมื่อปีก่อนนะฮะแล้วก็ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานี่ก็ วัดได้จาก จำนวนนักท่องเที่ยวซึ่ง หลังจากที่ทางภาครัฐ ได้มีการประชาสัมพันธ์ กันอย่างกว้างขวางนะฮะก็ คาดว่า น่าจะมีเกิน 20% นะฮะในช่วงนี้แหล่งท่องเที่ยว ที่กำลังเป็นที่นิยม ซึ่งตอนนี้ จะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะฮะตาม อุทยานแห่งชาติทั้งทางบกทางทะเลซึ่ง ลูกค้า นักท่องเที่ยวจะนิยม มาท่องเที่ยว ในแหล่งท่องเที่ยวประเภทแบบนี้มากขึ้น ซึ่งถ้าแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่นตัวนี้ที่ คือเริ่มพัฒนามาสักปีกว่าๆ2 ปีแล้วก็คือ ผมยกตัวอย่างของแก่งหินเพลิงนะฮะ ที่ปราจีนบุรี ซึ่งที่เราไป ดำเนินกิจกรรมการล่องแก่งนะฮะ อันนั้นถือว่าเป็น Eco Tourism อย่างแท้จริงเนื่องจากว่า ทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนทั้งท้องถิ่นทั้งชุมชนท้องถิ่นทั้ง ราชการทั้งผู้ประกอบการให้ ความสำคัญนะฮะ คือช่วยกันดูช่วยกันแลแหล่งท่องเที่ยวนั้น ด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ มีคุณภาพนะฮะเช่น แหล่งท่องเที่ยวตัวนี้ที่จะพูดถึงคือว่า ชุมชนท้องถิ่นนะฮะนอกจากผู้ประกอบการแล้วก็ชุมชนถิ่นนี้ก็จะได้รับ เกี่ยวเรื่องของ ค่าแรงงานนะฮะซึ่ง มาเป็น rescue มาแบกเรือมาพายเรือนะฮะ มาเป็นมัคคุเทศก์ ให้ กับนักท่องเที่ยวทั่วไป
จำนวนธุรกิจนำเที่ยวที่ได้รับใบอนุญาตตั้งแต่เริ่มใช้พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2544 มีจำนวนทั้งสิ้น 4,158 ราย แบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร 1,972 ราย ภาคเหนือ 562 ราย ภาคใต้เขต 1 178 ราย ภาคใต้เขต 2 1,375 ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 71 ราย จำนวนมัคคุเทศก์ที่ได้รับใบอนุญาตตั้งแต่เริ่มใช้พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 มีจำนวนทั้งสิ้น 22,782 คน แบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร 15,510 คน ภาคเหนือ 3,612 คน ภาคใต้เขต 1 1,035 คน ภาคใต้เขต 2 2,049 คน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 576 คน
มัคคุเทศก์แต่ละคนนี่นะครับอาจจะมีความสามารถเฉพาะแหล่งเฉพาะสาขาไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นเวลาที่ไปสอบก็จะได้ใบอนุญาตมาเป็นบัตรประจำตัวนะครับซึ่งจะมีการแบ่งสีตามลักษณะแต่ละประเภทไปเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมหรือน้องๆมองไปรอบๆแหล่งที่อยู่รอบบ้านแล้วพบว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ก็น่าสนใจที่จะเรียนวิชามัคคุเทศก์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้รัฐบาลก็กำลังพยายามกระตุ้นให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยเพราะฉะนั้นหากเรารู้วิธีในการเป็นผู้นำเที่ยวที่ดีเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ทรัพยากรท่องเที่ยวรอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนของเราเอง เพื่อการประกอบการตัดสินใจว่าอาชีพนี้จะเหมาะกับตัวเราหรือไม่เราลองไปคุยกับคนที่มีประสบการณ์มานานๆเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดดีกว่านะครับ
สำหรับมัคคุเทศก์ที่ดีนะฮะหรือว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะส่วนใหญ่แล้วก็ต้องประกอบด้วยนะครับ1เราจะต้องมีใจรักกับงานที่เราจะต้องทำก่อนนะครับแต่ในสำหรับมัคคุเทศก์แล้วเนี่ยอาจจะต้อง อาศัยอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอดทนนะครับเพราะว่าเราต้องเจอกับคนหลายๆรูปแบบนะเจอกับหลายๆสถานการณ์นะครับนั่นคือ1ใจรัก2มีความอดทน3นะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือเราต้องมีความซื่อสัตย์ นะฮะซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราซื่อสัตย์กับนักท่องเที่ยวที่เราจะพาเขาเที่ยวนะครับนั่นคิดว่าน่าจะเป็นหลักๆนะฮะมัคคุเทศก์ที่ดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นในเรื่องของความอดทน นะครับเราต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงเลยแหละในส่วนของความประทับใจนะฮะคงมีหลายๆครั้งนะครับประทับใจทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับถ้าประทับใจในส่วนของดีก็คือ เราจะดีใจหรือว่าเราจะชอบใจแต่ของผมเนี่ยจะมีหลายๆครั้งนะฮะเพราะว่าถ้าลูกค้า happy ลูกค้ามีความสุขที่เราพาเขาเที่ยวนะครับนั่นก็คือความประทับใจในแต่ละครั้งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า ในมุมของที่ความประทับใจที่เราอาจจะมีปัญหาออกมาสอดแทรกบ้างนะครับมันก็เกิดเป็นความประทับใจเหมือนกันนะฮะนั่นคือในเรื่องของปัญหาที่เราอาจจะคาดไม่ถึงในการท่องเที่ยวแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเสียหรือว่าเรื่องที่พักไม่ดีหรือว่าอาหารไม่อร่อยนะครับตรงนั้นเนี่ย เป็นความประทับใจที่ เราไม่อยากให้มันเกิดนะฮะแต่มันก็คงเกิดขึ้น ได้ทุกเวลานะครับถ้าเราจะคิดว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับนั่นก็คือเราอาจจะต้องอันดับแรกเลยต้องมีสตินะครับเราต้องมีสติตั้งสติให้มั่นก่อนว่าปัญหาที่เราจะเผชิญอยู่คืออะไรนะครับเราก็คงจะ รวบรวมในส่วนของ สิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้
ในส่วนของมัคคุเทศก์เองนี่นะฮะหนึ่งเนี่ย ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับแล้วก็จดจำนะฮะนอกจากตำรับตำราหรือข้อมูลเอกสารต่างๆที่มีอยู่นะฮะยังมีเกร็ดต่างๆในพื้นที่นะฮะซึ่งเกร็ดต่างๆในพื้นที่ไม่มีเป็นข้อมูลตามหนังสือนะครับอันนี้เราต้องรู้สึกสังเกตแล้วก็ซักถามแล้วก็จดจำนะฮะในเรื่องของเกร็ดที่ จะเป็นตำนานพื้นบ้านก็ดีหรือจะเป็นเรื่องของ เกร็ดต่างๆในพื้นที่นะฮะว่าอันนี้เกิดยังไงและอันนี้ทำไมเขาเรียกยังไงนะอย่างเขื่อนยันฮีอย่างเงี้ยนะจะไม่มีคนรู้ว่าเอ๊ะคำว่ายันฮีนี่มาจากไหนแต่เราได้ถามได้พูดคุยกับคนพื้นบ้านเราก็รู้ว่านี่เขาถึงเรียกยันฮีนะฮะอันนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นภาษาต่างประเทศจริงๆแล้วก็คือภาษาพื้นบ้านนะครับความยากง่ายนะครับอันนี้มันก็แล้วแต่ บุคคลนะฮะตอนหลังนี่เขาจะกำหนดว่าบุคคลที่จะ สอบได้บัตรมัคคุเทศก์จะต้องจบ ขั้นนี้ขั้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยความรู้พื้นฐานนี่จะเท่ากันนะครับ คือมองดูว่าเรื่องของการอบรมเรื่องการสอบเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรที่มันเหลือบากกว่าแรงหรือจะยากเกินกว่าที่เราจะทำได้แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือการที่จะทำให้เราเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีตามที่เราได้อบรมมาอันนี้จะยากหน่อยนะครับ
มัคคุเทศก์ที่ดีนะครับคือคนที่จะยึดอาชีพนี้จะต้องมีใจรักทางด้านนี้นะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์คือมีความตั้งใจที่จะเดินทางมาสู่ถนนสายนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เข้ามาอย่างผิวเผินนะครับไม่ใช่ว่าเพียงแค่ว่าเราอยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่นะครับสำหรับความคิดหลายๆคนนะฮะคิดว่าอยากเป็นไกด์นะครับเพราะว่าเราต้องการที่ว่าอยากได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้มีความรักทางมีใจรักในงานด้านนี้โดยตรงนะครับก็จะถือว่าเราจะได้มีไกด์ที่ดีนะครับสำหรับประเทศไทย
ต้องตั้งใจจริงๆ แล้วรักกับงานงานนี้จริงๆ และเราก็จะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ดีที่สุด
มัคคุเทศก์ในประเทศแต่ละคนก็มีประสบการณ์ต่างกันไปตามอายุงาน แต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คือความภาคภูมิใจในแหล่งท่องเที่ยว ส่วนรายได้ก็แตกต่างกันไปตามความชำนาญและความบากบั่นพัฒนาตนเอง เห็นไหมครับว่าแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นดึงดูดให้เกิดความรู้สึกอยากท่องเที่ยวได้มากมายแค่ไหนนะครับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังอยากเป็นมัคคุเทศก์กันอยู่หรือเปล่าครับถ้ายังอยากเป็นอยู่แล้วก็มาสำรวจคุณสมบัติขั้นพื้นฐานกันดูดีไหมครับว่าเรามีครบหรือเปล่า ข้อที่ 1 มีความรู้ทั่วไปและเป็นผู้ขวนขวายหาความรู้สม่ำเสมอ ข้อที่ 2 รักการเดินทางท่องเที่ยวและงานบริการปรับตัวได้และเป็นนักแก้ไขปัญหาได้ดีในทุกสถานการณ์ ข้อที่ 3 มีความยืดหยุ่น ประนีประนอม และมีลักษณะอบอุ่น อบอ้อมอารี เป็นที่วางใจของผู้ร่วมเดินทางไปด้วย ข้อ 4 มีความเป็นผู้นำ มีความกล้าและไม่ประมาท ข้อที่ 5 มีทัศนคติดี ร่าเริง มีความเสียสละ ซื่อสัตย์และอดทน ข้อที่ 6 สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีไหวพริบและปฏิภาณดี ข้อที่ 7 มีความคิดสร้างสรรค์ มนุษยสัมพันธ์ดี ข้อที่ 8 เป็นนักสื่อสารที่ดี รักการอธิบายและการบรรยายความรู้ต่างๆ ข้อที่ 9 เป็นนักจัดเก็บข้อมูลความรู้ที่ดี ทั้งข้อมูลการท่องเที่ยว ความนิยมของลูกค้า และรายชื่อของลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยว ข้อที่ 10 พูดภาษาต่างประเทศได้อย่างน้อยคือภาษาอังกฤษ 10 ข้อนี้นะครับฟังดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะยากนะครับแต่ว่าเราลองสังเกตดูดีๆสิครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลักษณะนิสัยนะครับโดยพื้นฐานของคนไทย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Service Mind นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่คล่องเนี่ยไม่ต้องไปกลัวครับเพราะว่าฝึกทุกวันนะครับหัดพูดไปหัดอะไรไปเนี่ยไม่นานก็คล่องเองนะครับที่สำคัญคือคุณสมบัติข้ออื่นๆเนี่ยนะครับควรจะให้ความสนใจว่าเรามีครบหรือเปล่าคราวนี้มาพูดกันถึงเรื่องค่าจ้างกันบ้างดีกว่านะครับในอัตราค่าตอบแทนต่อวันเนี่ยตกอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 3,000 บาทนะครับแตกต่างกันไปตามลักษณะความชำนาญของมัคคุเทศก์แต่ละท่านครับ
มัคคุเทศก์เราแบ่งเป็น3ระดับนะฮะ ระดับซึ่ง อัตราที่เราจ้างอยู่ปัจจุบันในระดับ พื้นๆนะฮะ ซึ่ง วันละ 600 บาทนะฮะ แล้วก็ระดับที่มีความรู้อะไรมากมากมากคือนอกจากมีบัตรแล้วก็มีความรู้ในการที่อธิบายแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็จะวันละประมาณ900 บาท แล้วก็อีกประเภทหนึ่งได้ทั้งวัฒนธรรมได้ทั้งโบราณสถานได้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินี้ เราจ่ายอยู่ประมาณ 1,200 บาทนะ
อืม
ครับ
แล้วสูงสุดเลยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าพัฒนาไปจนสูงสุดเลยก็คืออยู่ที่
ก็คงจะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 1,500 เนี่ยครับ
ต่อวัน
ต่อวันนะฮะครับ
ปี 2545 รัฐบาลกำหนดแนวทางการท่องเที่ยวไว้ว่าเที่ยวทั่วไทยไปได้ทุกเดือน ซึ่งหมายความว่าทุกพื้นที่ในประเทศไทยล้วนมีความน่าสนใจแตกต่างกันไปทำให้นักท่องเที่ยวมีทางเลือกหลากหลาย และดังที่กล่าวไว้ในคุณสมบัติประการแรกของผู้เป็นมัคคุเทศก์ว่าต้องใฝ่รู้หาข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลา ดังนั้นโปรแกรมทัวร์ต่างๆที่จัดขึ้นในพื้นที่ต่างๆก็สามารถปรับให้เข้ากับนโยบายของรัฐบาลและความนิยมของนักท่องเที่ยวได้สบายๆ เพราะไม่ว่าจะปรับหัวข้อและเขียนโปรแกรมท่องเที่ยวจูงใจอย่างไรก็ล้วนเป็นกิจกรรมนันทนาการที่คนทั่วไปกระหายจะได้สัมผัส ขึ้นอยู่กับว่ามัคคุเทศก์ที่ฉลาดจะจับกลุ่มเป้าหมายใดตรงกับความถนัดและพื้นเพของตนเองหรือไม่ เช่น การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เที่ยวป่าเขา ทะเล น้ำตก การท่องเที่ยวเชิงผจญภัย หรือกึ่งผจญภัย การท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ที่เจ้าของพื้นที่เป็นผู้ได้รับประโยชน์และรายได้โดยตรง ทัวร์ศิลปะวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เรียกว่า Agro Tourism การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ทัวร์สมุนไพร เหล่านี้เป็นต้นครับ มาถึงช่วงนี้นะครับคนที่อยากจะประกอบอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยอาจจะตั้งคำถามล่วงหน้าไปอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นมัคคุเทศก์ไปนานๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในอาชีพเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหน เราพูดกันถึงเรื่องรายได้ไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นมัคคุเทศก์ไปนานๆเนี่ยนอกเหนือจากโอกาสในเรื่องเงินแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสในเรื่องอื่นๆอีก แต่ว่าความก้าวหน้าในอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยนะครับเราจะไม่ได้วัดจากตำแหน่งเพราะว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างอิสระแต่ว่าเราจะวัดจากความภาคเพียรความอดทนและความเป็นมืออาชีพครับหมายความว่าถ้าเราทำงานเป็นมัคคุเทศก์ไปนานๆนี้นะครับแล้วเรามองเห็นรอบตัวเราว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากพอเนี่ยเราอาจจะออกมาเปิดกิจการของตนเองก็ได้นะครับซึ่งเราอาจจะทำเป็นโฆษณาหรือจะทำเป็นโฮมเพจให้บริการไว้ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ นอกเหนือจากเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะทำธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นการให้บริการที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ให้บริการเช่ารถสำหรับนักท่องเที่ยว บริการจองตั๋วเครื่องบิน หรือการเป็นศูนย์ข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยวท้องถิ่นก็ยังได้
มัคคุเทศก์รุ่นใหม่นะครับคือปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการแข่งขันในสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายแต่ละประเทศก็ถือว่า ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยนำรายได้เข้าประเทศตัวเองทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของธรรมชาติเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของช้อปปิ้งเนี่ย ต่างประเทศเขามีเหมือนเราบางแห่งมีด้อยกว่าเราบางแห่งมีดีกว่าเรานะครับแต่อันนี้นะฮะเท่าที่ผมได้สัมผัสมาแล้วนักท่องเที่ยวจะมีความรู้สึกว่าชื่นชมและชื่นชอบเนี่ยก็คือเรื่องของความเป็นไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคำที่ว่าเติมความเป็นไทยให้การท่องเที่ยวนั่นก็คือเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของศิลปะต่างๆนะครับคือความเป็นไทยของเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในโลกนี้ก็ได้นะฮะเรื่องของ แผ่นดินแห่งรอยยิ้มเรื่องของ วิถีชีวิตชุมชนที่มีน้ำใจเอื้ออารีต่อกันอันนี้แหละเราต้องเติมเข้าไปในเรื่องของการท่องเที่ยว จะทำให้ เราสามารถจะดึงดูด นักท่องเที่ยวเข้ามา
สำหรับวันนี้ครับขอบคุณบริษัทนำเที่ยวและก็มัคคุเทศก์ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติสละเวลามาให้ข้อมูลกับทางรายการ ส่วนคุณผู้ชมนะครับต้องการรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานธุรกิจนำเที่ยว และมัคคุเทศก์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือไม่ก็ log on ไปที่เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวก็ได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นยังสามารถติดต่อมาได้ที่รายการของเรา สัปดาห์หน้าเราจะไปจับตาอาชีพอะไรกันต่อเนี่ยคงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ